ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
รับแขก เต้า เต้าเต้า หน้าวีนมาก มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ เอ้ยเอ้ยอย่าออกไปอย่าออกไป ไม่ออกไปอันนี้ไม่เอาไม่เอาเข้ามาเข้ามา ไปลูกไป เดี๋ยวหลุดออกไป ผมคิดว่าไก่ต้มนะ เดี๋ยวไปหยิบ ดูกินข้าว ลูกโป่ง เฮ้ยทำไมหน้าตาแปลกๆลูกโป่ง ลูกโป่ง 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 ไอ้ลูกโป่ง แล้วก็มี อันนี้จำได้ไหมที่ป้อนนม โอ๊ยลูกโป่งมาทำอะไรคะเล็บน้องยาวนะคะ มาให้แม่จับมาให้แม่จับโอ้ให้แม่จับลูกโป่ง อันนี้ไม่มีชื่อแมวจร แมวจรอยู่โรงพยาบาลอีก2ตัว นี่ไงเหมือนเป็ดเลยใครรับเลี้ยงได้นะคะอันนี้รับเลี้ยงได้ทักไปหาใครก็ได้ เขาเรียกไงนะผู้จัดการนะสักคนหนึ่งรับเลี้ยงได้อันนี้รับเลี้ยงได้สีส้มไม่รู้ขวัญจิเอาไหม รับเลี้ยงได้ ใช่ไหมคะ ในน้องน่ารักไหมคะ รับเลี้ยงน้องได้นะคะ รับเลี้ยงน้องได้ไหมคะเหมือนไอ้เป็ดเลย ดูยอมที่ไหนล่ะ โอ้น้องถ้านานกว่านี้ไม่ให้แล้วนะคะ ไม่ให้แล้วนะคะ ใช่ไหมคะ โอ้โห น้องก็อ้อนเหมือนกันนะสีสวยนะคล้ายน้องเป็ดเลยเผื่อใครอยากได้นะ แต่ตัวนั้นอะ ไม่ค่อยรับแขกเท่าไหร่ตัวผู้อันนี้ตัวเมียอ่ะอันนี้ มาไหมสีเหมือนเป็ดเลย ไม่เพิ่งเอาน้องมาไว้เมื่อวานเองตัวสองตัวเนี้ย แล้วก็มีข้างในนั้นไอ้จิง เกือบลูกตัวเมีย ถ้าใครอยากรับเลี้ยงตัวนี้รับเลี้ยงได้แล้วก็มีที่โรงพยาบาลอีก2ตัวรอหาบ้านอยู่ ช่วยหน่อยเร็วคุณนะเออนี่ เฮ้ยไอ้อ้วนน้องกินข้าวอ้วนเลยสีสวยตอนนี้สีสวย เป็นสามสีที่สวยเหมือนไอ้เป็ด นั่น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  นั่นไม่ยอมที่ไหนล่ะตีกันไหมเนี่ย ฮะมานี่นะ ที่โรงพยาบาลอีกตัวหนึ่งอันนี้ตัวที่อยู่บ้านค่ะ ตัวนั้นเขาก็จะเก็บตัว ใช่สามสีน่ารัก หรือไม่ให้เขาดีหรือไม่ให้เขาดี ไม่ให้เขาไหม อยู่กับเราไหมโอ้ เยอะแล้วไม่อยากไม่ไหว ถ้ามีบ้านดีๆขอคัดบ้านพอ คัดบ้าน ไม่มีค่าใช้จ่ายมารับเองขอคัดบ้านพอ ถ้าใครจะเอาน้องไปใช่ไหมคะ มันเยอะแล้วอ่ะมันช่วยคนอื่นไม่ไหวอ่ะ ตัวเมียค่ะตัวเมีย อันเนี้ยตัวเมีย กี่เดือนจำไม่ได้อ่ะ สีส้มฉันจะลองจับสีส้มแกว่ามันจะกินหัวฉันปะ น้อง ไม่กินโทษนะ โอ้ยเอาไม่กินนี่หว่า โอ้ยน้องยังไม่ชินหรอ น้องชินหรือยัง ตัวผู้ตัวเมียขอดูหน่อย ลืมผู้ชายค่ะ ตัวนี้ตัวใหญ่กว่าอีกตัวหนึ่งแต่ว่าบางทีเขาก็ฟู่ตัวเนี้ยตัวนี้ตัวเล็กกว่าตัวนี้ตัวใหญ่กว่า แล้วหูเขาจะเป็นแบบแหว่งอยู่ข้างนึงดูดูดู เล็บพังหนึ่งเล็บ ไม่ค่อยให้จับเท่าไหร่คนเนี้ย โอ้โหเหมือนไอ้เป็ดเลย โอ้ยพุงน้องอ่ะไม่ให้ไปดีกว่า ไม่ให้ไปได้ไหม ไอ้แก้วเอาให้ได้ เดี๋ยวก็ชินใช่ไหมครับ เดี๋ยวน้องก็ชินใช่ไหมครับ เดี๋ยวน้องก็ชินใช่ไหมครับ ถูแหว่งข้างหนึ่งเห็นไหมคะ พวกนี้ที่ตอนนั้นตัวแบบเปียกปอนมาเลย3ตัวตัวหนึ่งตายเลี้ยงมาจนโตแล้วแล้วก็ตายไม่รู้เป็นอะไรท้องเสียแล้วก็ตายแล้วก็มี2ตัวนี้ ตัวเนี้ยไม่รู้ขวัญจีจะเอายังไง บางคนก็ชอบแมวส้มอะ นี่อะไรเนี่ย น้องไปเข้าทางนู้นสิลูกอะ มา โอ้ โซนแมวส้มเหรอ จริง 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 เท่ากับตัวส้มกับตัวสามสีไม่ได้มีชื่อเพราะว่า ไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงตั้งใจหาบ้านแต่ว่าก็ ชอบแมวหนังน้องอย่าไปยุ่งกับอันนั้นลูกตัวนี้ เดี๋ยวตีกันนะ กลัวอยู่ยังไม่ชิน น่ารักมาก น่ารักปะ ผมกิติ น้องน่ารักจังเลยอะน้องเหมือนเป็ดเลยอะ เหมือนเป็ดเลยอะลำไยอยู่ห้องนึงค่ะห้องติดกันขอดูสภาพมันเห่าอะ มีขี้ด้วยนะดูปะ ดูปะแต่ว่ายังไม่ได้เก็บอึมันอึตลอดเวลา ทำไงให้เห็นนะ กินข้าวเป็นกะละมัง ทำไงให้เห็นนะแม่แป๊บนึง เห็นปะ คือหนูเข้าไปหนูมันทะเลาะกันเดี๋ยวมันกัดกันอ่ะอ๋อ ตัวที่กัดอยู่ข้างใน ทำอะไรอะลูก ข้างนอกไม่ได้มันร้อนไป ไม่ไหวยายเห็นแม่แล้วเหรอจ๊ะ มีแอร์2ตัว ไม่พออยู่ พุ่งตรง ไหนเขาจับหน่อยละมา ขอจับหน่อยหมาไม่พออยู่แมวอะพอ แมวยังอยู่ได้อีก วิคนนี้อ้อนมากทุกคน เดี๋ยวจะไปเอาอีก2ตัวมาอยู่นี่เผื่อจะหาบ้านได้ง่ายขึ้น อะไรอะลูก มีตรงนี้อีกหนึ่ง ตรงนี้มีอีกหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตัว นี่เขาไม่ผึ่งแดดเขาชอบเห็นปะ อาบแดดคานีวะคานีวะมาก็ชอบ คนก็ใช่ร้องไงไม่รู้ อาบแดดเป็นไง สุขสบายอยู่ในบ้านเป็นไง เฮ้ย ดูดูดู ไอ้นี่มันน่ารักนะเนี่ยโอ้ยสฟิงค์ค่ะสฟิงค์แล้วดูอาหารค่ะ ไหนมาลองดิไหนมาลองดิไหนมาลองดิเรามันอ้อนคนหรือเปล่า เรามันอ้อนคนหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยมันอ้อนคนหรือเปล่า เราไม่อ้อนมนุษย์หรอ อ้อนมนุษย์ไหมจะได้ไม่มีบ้านใหม่เอาไหมคะเป็นลูกคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเป็นลูกสองคนอะไรอย่างเงี้ย นี่มันเยอะมันไม่ไหวหรอกกว่าหนูจะโตกว่าหนูจะสิ้นชีพ เราจะเก็บแมวสามสีทุกตัวไม่ได้ มีใครเป็นสายแมวสามสีไหมคะตัวนี้สามสีน่ารักนะคะกับสีส้มน่ารักไม่น่ารักอ่ะไม่น่ารักไม่น่ารักมันเขี้ยวอ่ะสฟิงค์เหมือนไก่ต้มเลยอ่ะดูสฟิงค์ บางคนก็กลัว ใช่ไหม บางคนก็กลัวน้องใช่ไหม ลูกโป่งก็กลัวค่ะ ลูกโป่งก็กลัวค่ะ ใช่ไหมคะลูกโป่ง ใช่ไหมคะลูกโป่ง ลูกโป่งกลัวไหมคะ ลูกโป่งก็กลัวเหรอคะ โอ้โห เต้าเหรอ โอ้ยเต้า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 รออยู่หรือเปล่าหรือเต้าเต้าจะกัดให้มันดมกลิ่นแม่ลิงนะ เต้า เต้าเต้า เต้าเต้า เต้าเต้าก็รออยู่ทำไมไม่เล่นกับเต้าเลย ไม่เล่นกับเต้าเลยเหรอคะ ไม่เล่นกับเต้าได้ยังไงแม่เต้าไปทำหมันน่ะ เต้าก็รอให้มันเล่นกับเต้าอยู่นะเนี่ย เต้าก็ไม่ทำหมันค่ะ เต้าก็รอให้มาเล่นนะเนี่ยไม่มาเล่นกับเต้าสักที ใช่ไหม ไม่เล่นกับเต้าสักทีเต้าเต้า โอ้ โอ้โห เอ้าขู่ใครอ่ะ คนนี้ป่วยอีกแล้วค่ะอยู่โรงพยาบาลเหมือนจะติดแบบเป็นไวรัสกันเลยอะตอนนี้ ให้ดมใหม่ลองโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยให้ลองดมใหม่โอ้โหโอ้โห เร็ว ไม่ถึงเร็ว เต้าเร็ว เต้าเร็ว เต้ามาเร็ว อือหือตากแดด หน้าลำไยนอนอยู่ข้างจานข้าวค่ะไม่ยอมให้ใครกินข้าว สไตล์ลำไยพี่ใหญ่ พี่ใหญ่เห็นไหม ใหญ่ห่วงข้าวอะไรแล้วคนอื่นไม่ต้องกินข้าวเลยเหรอน้องกินคนเดียวเลย ฮะ สุดยอด ไปละ เลิกเล่น น้องเข้าลูกไป เดี๋ยว15กลับบ้านใหม่ไปไป ไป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 เลยไม่ได้น้องอย่าอย่างนี้ บ๊ายบาย ร้องตามเหรอ ร้องตาม ห้องแมวเป็น2ชั้น เพราะว่าแมวหลุดแล้วมันหยิบยาก นี่เป็นชั้นที่1เดี๋ยวหลุดแล้วมันจะเรื่องใหญ่เรื่องโต จุ๋มจุ๋ม เมื่อกี้ฉันจับใครบางคนออกมาด้วย
มันโดนแดดมันช้ำแล้ว
โนค่ะหรอ
ก็ว่าเขาไม่ให้โดนแดดเลยเห็นปะ
พี่จุ๋มไปโชว์อยู่ใกล้กรงไอ้จังหน่อยเมื่อกี้ดูอุ้มไอ้จังออกมาด้วย เออพี่จุ๋มลองดิ จังหา จังหา เออเป็นไรลูกนะพี่จุ๋มลองดิ พี่จุ๋มมาเร็ว
เอาไว้อย่างนี้ดีกว่าเนาะ
พี่จุ๋มเร็ว
น้องกัดไหมคะตอนแรกก็กัดค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่กัดแล้ว
ไม่เห็นว่าใครตกใจหมดเลย ไม่ให้จับแล้วเหรอเมื่อกี้อุ้มออกมาเลย แต่กลัวไงพอจุ๋มอยู่ไม่กล้าละ
มันจะกัดเอา
แบบแอะอย่างเงี้ย
เออ เดี๋ยวมันตกใจจุ๋ม
ขึ้นลง
เดี๋ยวมันตกใจจุ๋ม ต้นไม้สวยไหมโชคเก้าชั้น
โชค9ชั้น
ของยายเสือ
แล้วถ้าไม่ถูกหวยนะจะตัดทีละกิ่งเนี่ยถ้าไม่ถูกหวยก็ตัด1กิ่ง โอเค ลิงเป็นปะไม่รู้อ่ะมันเป็นไรอ่ะ เดี๋ยวไปไลฟ์ใน ไอ้นี่ ไปไลฟ์ขายของเล่นอาบน้ำก่อน ไปดูตึกหรือยังคะตึกดูแล้วค่ะ
ผม เสื้อ
โจ๊ก อุ๊ย ทำไมอะคะคนสวย เดี๋ยวลง หรือว่าอยากคุยกับพี่จุ๋มก่อนไหม ไปอาบน้ำแป๊บหนึ่ง